สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ และวันนี้นะคะชีจะพาทุกคนนะคะ มาชมโครงการ The Britt ค่ะ โครงการนี้นะคะก็มีจุดเด่นนะคะอยู่ที่โครงการนี้เขาทำบ้านสไตล์ Modern English นะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าอังกฤษนะคะ แล้วก็บ้านของเขาเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ เขาการันตีเลยนะคะว่าบ้านสไตล์นี้มีแค่ที่เดียวในเชียงใหม่อะค่ะ และบ้านที่เราต้องการจะมารีวิวภายในวันนี้นะคะ ก็อยู่ด้านหลังชีตรงนี้นะคะ ด้านหลังนี้เลย บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านแฝดค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ พื้นที่ที่ดินเริ่มต้นของเขานะคะ อยู่ที่ 40 ตารางวานะคะ ประมาณ 40-42 นะคะ แล้วแต่แปลงค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ อยู่ที่ 166 ตารางเมตรนะคะ มีด้วยกันอยู่ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ และก็ราคาขายนะคะ จะเป็นราคา presale อยู่ที่ 6.9 ล้านบาทค่ะ ด้านหลังของชีตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดเด่นของเขาเลยค่ะ ก็คือเป็น Automatic Garage นะคะ เป็นโรงจอดรถนั่นเอง เดี๋ยวชีจะเปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะ คือมันสามารถควบคุมได้ 3 ระบบนะคะ ก็คือ 1 คือรีโมทตัวนี้นะคะ 2 ก็คือผ่านแอปพลิเคชัน คือบนสมาร์ทโฟนเรานี่เอง และก็แบบสุดท้ายนะคะเป็นแบบ manual ท่านผู้ชมมาชมกันค่ะ เนี่ยค่ะ ระบบ manual นะคะ ก็คือเป็นแบบคล้ายๆกันกับใช้แรงดึงนะคะ แต่ชีทำไม่เป็นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ไม่กล้าทำด้วยเนาะ เดี๋ยวมันจะ <laughs> กลัวมันจะพังนะคะ ระบบแบบ manual นะคะ จะใช้ก็ต่อเมื่อไฟดับนะคะ อันนี้ก็จะเป็น option เพิ่มเติมนะ เวลาไฟดับเนี่ยเราก็จะยังสามารถเปิดประตูแล้วก็แบบออกไปข้างนอกได้นะคะ โรงจอดรถตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะท่านผู้ชม และตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จริงๆอ่ะเข้าบ้านได้2ทางนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่สะดวกที่สุดเวลาเราจอดรถมาปุ๊บเนี่ยอยากเข้าตรงนี้ก็เข้าได้เลย ส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ทางโครงการนะคะเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็น ที่เสียบชาร์จไฟนะคะสำหรับรถ EV ค่ะ จะมีมาให้ด้วยกัน 2 อันนะคะ ความแตกต่างของมันก็คือแบบเสียบปลั๊กเป็นแบบว่า 3 รูกับ 5 รูนะคะ อันนี้ก็คิดไว้แล้วทำมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ และโรงจอดรถตรงนี้นะคะ พื้นค่ะก็จะเป็นแบบสแตมป์คอนกรีตนะคะทำให้การดูแลรักษาเนี่ยมันดูง่ายแล้วก็ความสวยงามก็โอ้เยี่ยมเลยนะคะ สวยงามจริง และเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเข้าบ้านทางด้านข้างๆนะคะไปตามมากันเลย ทางเข้าบ้านตรงฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นทางเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดินเข้าไปในตัวบ้านนะคะ ส่วนทางด้านหน้าบ้านนะคะ เขาก็จะมีถังเก็บขยะให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ mailbox นะคะ ก็จะใส่ให้ทีหลังค่ะ ก็จะมีออดให้ด้วยนะ ท่านผู้ชมคะเดินมาทางด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในตัวบ้านกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะเขาประดับด้วยหินเป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า
อิฐเทียมซูซูกะนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องตะไคร่น้ำค่ะ
และก็ประตูทางเข้านะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นขอบอลูมิเนียม อย่างดีเลย อันนี้ก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันของทอสเต็มนะคะ ท่านผู้ชมคะจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเข้ามาแล้วจะไม่ได้ยินเสียงการก่อสร้างอะไรเลยนะคะ เป็นบ้านที่เก็บเสียงดีมากๆ เมื่อกี้อยู่ข้างนอกนี่คือเสียงดังมาก โซนบริเวณแรกนะคะ เราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเป็น living room นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เขาแต่งให้ดูนะคะ ก็คือใส่โซฟาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่โต๊ะวางหน้าโซฟานะคะ จัดวางให้ชมเป็นแบบนี้ แล้วก็ยังมีกระจกตรงนี้นะคะ ที่สามารถมองไปเห็นโรงจอดรถด้านหน้าบ้านของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็เข้ามาถัดมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าบ้านตัวอย่างนะคะ ก็จะมีระเบียงให้นะคะ ระเบียงตรงนี้นะ แต่บ้านหลังจริงนะคะ ก็จะไม่ได้มีระเบียงตรงนี้ให้ ซึ่งระเบียงตรงนี้เขาก็จะลงเสาเข็มให้ด้วย มันเป็นแบบโครงเหล็กแบบว่างานใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะต้องแจ้งทางโครงการ แล้วก็โครงการก็จะมาทำให้ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตรงนี้ประตูกระจกตรงนี้นะคะ สามารถมองออกไปนะคะ ทางด้านหลังบ้านได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ระยะหลังบ้านนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับที่ดินอีกทีนึงนะคะ ว่าเราอาจจะเลือกซื้อที่ดินแปลงไหนนะคะ ก็จริงๆอ่ะระยะนะคะจะเห็น จากขอบสวนต้นไม้นะคะ ตรงนั้นก็คือจะอยู่ในระยะราวๆประมาณสัก2 เมตรนะเมตรถึง2 เมตรนะคะ ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม โซนนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ ก็เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยถ้าบ้านที่เขาขายจริงๆนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ยาวมาถึงตรงนี้ค่ะ จะเป็นรูปตัว L เข้ามุมเหมือนกัน แต่ความยาวเนี่ยจะทำให้สั้นลงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสักครึ่งหนึ่งของตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเตาอะไรเงี้ยเขาก็ให้เป็นเตา2หัวเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเป็นเตาแบบ ตอนลึกอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมก็จะมี2หัวของเตก้านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ซิงค์ล้างจานนะคะ ก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมนะคะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ถ้าเรามองไปบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านข้างๆนะคะ บ้านแฝดที่อยู่ข้างๆเราอ่ะ เราก็จะเห็นเลยว่าบ้านเปล่าก็จะเป็นคล้ายๆแบบนั้นนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะไปชมชั้น2กันนะคะอ้อแต่มันมีโซนชั้นล่างอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ มันเป็นประตูทางเข้าตรงโรงจอดรถนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาเล่น step นะคะ ลงมาบริเวณนี้ก็จะเป็นโซน living จุดที่ 2 นะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ทำให้บ้านหลังนี้นะคะ มันสามารถแบ่งโซนนั่งเล่นอ่ะได้ 2 โซน สมมุติแบบแขกคุณพ่อคุณแม่มาแล้วแบบลูกๆอยากจะเล่นดูทีวีอะไรเงี้ยก็มาอยู่โซนนี้ได้นะคะ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้เลย ห้องน้ำตรงนี้เขาติดตั้งเป็น rain shower ให้ด้วยสามารถอาบน้ำได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เล่นเป็นแบบ double step นะคะ step เขาลึกอยู่นะ โดยที่เราไม่ต้องใส่กระจกกั้นก็ได้ น้ำมันก็จะขังอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์นะคะก็จะเป็นของ Kohler ค่ะ อยู่มุมนี้นะคะ เนี่ยเหมือนอยู่ใต้บันไดเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปชมชั้น 2 กันค่ะ ท่านผู้ชมคะสมมุติว่าท่านผู้ชมอยากจะได้บ้านที่ตกแต่งสไตล์แบบนี้เลยนะคะ ก็บวกไปอีกประมาณ3 ล้าน 5นะคะสำหรับไซส์นี้นะคะ type นี้3 ล้าน 5ส่วนบันไดค่ะตรงนี้ค่ะสวยมาก อันนี้จะเป็นบันไดนำเข้าจากอิตาลีนะคะ บันไดเหล็กนะ แล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็นไม้มะค่าจริงเลย เป็นไม้มะค่าแบบเต็มแผ่นเลยนะคะ นี่ สวยมากๆ ท่านผู้ชมคะถ้า บ้านขายนะคะ บ้านจริงที่ขายนะวอลเปเปอร์เนี่ยจะเป็น เขาให้มาเหมือนกัน แต่คนละสีค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาทำเป็นแบบสไตล์ออกแนว modern สีออกแบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยแบบใส่วอลเปเปอร์สีเข้มสีเทาอย่างนี้ออกมา แต่ถ้าบ้านหลังจริงเนี่ยวอลเปเปอร์ก็จะสีอ่อนลงค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ ห้องนี้เลย ห้องนี้นะคะก็แต่งโชว์มาเป็นเตียง 3.5 ฟุตนะคะ แล้วก็ built-in มาให้ดูนะคะนี่จะมี ตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ แล้วก็โต๊ะสำหรับทำงานสำหรับน้องๆนะคะนี่ แล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำกว้างนะคะ กว้างขวางเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งด้วยกระจก tempered glass นะคะ มีประตูกั้นให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องถัดไปกันนะคะ ห้องนอนที่2นะคะ ก็ขนาดใกล้เคียงกันกับห้องเมื่อกี้เลยที่เราพาไปนะคะ นี่เขาก็ใส่เตียง 3.5 ฟุตมาเหมือนกัน แต่เป็นแบบคล้ายๆกับเตียง 2 ชั้นแบบนี้นะคะเผื่อแบบว่าใครมีลูกแบบ 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย ก็ห้องนี้นอนได้ 2 คนนะคะ หรือถ้าเราแต่งเองนะคะ ก็ใส่เตียง 5 ฟุตมาก็ได้นะคะ ส่วนห้องน้ำห้องนี้ก็แบบกว้างเหมือนกัน คือไม่อึดอัดนะคะ ถึงแม้ว่าเนื้อที่บ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอย 160 ไม่เล็กนะ เนี่ยห้องน้ำตรงนี้ก็มีประตูเป็นเหมือนตู้อาบน้ำอะ เขาทำเป็นกระจกแบบนี้ให้เลยนะคะ กันน้ำกระเด็นออก เดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom กันต่อค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ก็อยู่ตรงกันข้ามกับห้องนี้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะห้อง Master Bedroom เขาก็ใส่เตียงเป็นเตียง 6 ฟุตมานะคะ แล้วก็ แต่งกระจกรอบทิศเลยนะคะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แล้วก็ บ้านตัวอย่างนะคะ เขาตกแต่งตรงนี้ค่ะ ไม่เรียกว่าตกแต่งสิเขาต่อเติมนะคะ เป็น พื้นที่เขาเรียกว่าลานอเนกประสงค์นะคะที่อยู่ บนที่จอดรถอะค่ะ แต่งเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเราออกไปดูกัน จะเห็นได้ชัดกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าบ้านหลังจริงนะคะ ขอบเขตของเขาจะอยู่ถึงแค่ตรงนี้เองนะคะ แล้วก็บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาแต่งมาให้ดูว่าเอ้ยมันมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ เราก็สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้ เนี่ยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็เยอะมาก เราสามารถทำเป็นลานสันทนาการ แล้วก็ทำบันไดขึ้นมาจากชั้นล่างคือข้างนอกนะคะ ที่จะไม่ต้องผ่านห้องนอนมาขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ ต่อเติมมาใช้งบอยู่ที่ประมาณ 350,000 บาทนะคะนี่ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็เขาทำออกมาโชว์นะคะเป็นตัวอย่างเนาะแล้วก็เป็นกระจกที่แบบเหยียบไม่ได้นะคะ ถ้าหลังจริงอ่ะลูกค้าก็อาจจะแจ้งเขาว่าไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบทึบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในตัวบ้านกันต่อนะคะ ท่านผู้ชมคะจากมุมนี้นะคะ บ้านตัวอย่างเนาะเราสามารถมองเห็นถนนเส้นวงแหวนรอบ2นะคะ ได้ชัดมากๆเลย จะเห็นว่าที่รถวิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือวงแหวนรอบ2เลี้ยวซ้ายไปนะคะ ก็จะเป็น เส้นที่จะไปเซนทรัลเฟสนะคะ แล้วก็ไปเชียงใหม่บิสเนสพาร์คนะคะทำเลดีมากๆเลย แต่จะบอกว่าท่านผู้ชมอาจจะกังวลนะคะ ในเรื่องของการเก็บเสียงอะไรเงี้ยว่าเราจะได้ยินเสียงรถวิ่งอย่างเงี้ยทั้งคืนหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราลองกลับเข้าไปในห้องนะคะ แล้วท่านผู้ชมลองฟังดูเนาะว่าเสียงมันจะเงียบลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ด้วยความที่เราใช้ไมโครโฟนนี้มันอาจจะตัดเสียงรอบข้างออกไป เยอะพอสมควรนะคะเดี๋ยวลองไปฟังกัน เนี่ยค่ะ บ้านเขานะคะ เขาใช้กระจกเป็นแบบ Energy Green นะคะ เก็บเสียงได้ดีนะคะ แล้วก็แสงที่ลอดผ่านเข้ามาเนี่ย ก็คือจะเป็นแสงที่กัน UV แล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ของดีมาก เก็บเสียงได้ดีด้วย บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็น walk-in closet ค่ะท่านผู้ชม พื้นที่ก็กว้างมากๆเลย ถ้าเป็นบ้านที่ขายจริงบ้านเปล่านะ ตรงนี้ก็จะไม่มีค่ะ ตรงนี้ไม่มีเลย โล่งเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะในห้องน้ำค่ะ เขาจะแถม ไฟเซ็นเซอร์มาให้ ซึ่งถ้าเป็นห้องนี้นะคะ เขาจะติดตั้งตรงพื้นที่บริเวณ walk-in closet เวลาเราเดินมาปุ๊บเนี่ย เขาจับความร้อนก็คือ จับว่าแบบมีคนเดินมาอย่างนี้นะคะ ก็ไฟก็จะสว่างนะคะ แต่ถ้าบ้านที่ขายจริงอ่ะเขาจะไปติดตั้งให้ในห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ นี่เลยมีแบบอ่างล้างหน้าแบบ his and her นะคะ 2 จุดนะคะ แล้วก็ ห้องอาบน้ำเนี่ยก็จะได้เป็นแบบเป็นตู้กระจกแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถือว่ากว้างใช้ได้เลย ห้องน้ำไม่อึดอัดเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรากลับลงไปชั้นล่างกันค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับบ้าน Type บารอนนี้นะคะ เขาก็จะแถมแอร์ให้ด้วย 2 ตัวนะคะ และก็ บ้านหลังนี้นะคะเขามีรับประกันด้วย รับประกันโครงสร้างนะคะ อยู่ที่ 5 ปีค่ะ แล้วก็รับประกันงานสถาปัตย์อีก 1 ปีค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะชมบ้านนะคะ ในโครงการ The Britt นะคะ ก็ Type นี้นะคะ Type เริ่มต้นนะคะ มาดูได้เลยนะคะ ตรงนี้หาไม่ยากค่ะ แล้วก็ทำเลของเขาดีมากๆเลยนะคะ หรือใครสนใจอยากจะให้ชี้พามาชมนะคะ สอบถามเข้ามาในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักทายกันมาได้นะคะ ชีมีข้อมูลเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับที่นี่นะคะ ก็ทักทายกันมาได้เลยที่คอนแทคนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมบ้าน Type อื่นๆอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ